ตาลนี่คือสามารถคล่องจนกระทั่งวิ่งไปกระโดดไปลงบันไดได้แล้วอ่ะ โอเคส่งเสียงต้อนรับน้ำตาลฟิ
สวัสดีค่ะ
ล์ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มินพี่แคนค่ะ
แปลกมาคนละตัวใช่ไหมเมื่อกี้ตอนลงมา
ใช่ค่ะ
feel เหมือนวิ่งหนีไดโนเสาร์มาเหมือนกัน
หนูค่ะ เพราะว่าหนูโดนข่วนมาค่ะ
เฮ้ยอันนี้คือแบบว่าสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ โดนตัวนี้ข่วนมาค่ะ I love you so much ค่ะ ชื่อพันธุ์ชื่อสายพันธุ์นี้ค่ะ
โอเค
I love you so much ค่ะ
แม่ ลงทุนว่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอเคต้อนรับเข้าสู่ Friends Screening นะฮะดูวันนี้แบบ
ค่ะ
enjoy กันมากเลยอะใช่ไหม
โอ้โห เสียงก็คือ
อ่าฮะเสียงไดโนเสาร์
อะไรนะคะ
เสียงไดโนเสาร์
เสียงปืนค่ะ ก็หึ่มมากเลยนะ
โอเคเฮ้ยลืมเลยทักทายแฟนๆหน่อยสักนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
เย้ คึกคักอะชอบเอาเนี้ย
สองคนนี้พลังเยอะมาก เพิ่งเสร็จแบบบอส้มแล้วคุณก็คือแบบว่าลุยงานกันรัวรัวรัว
พร้อมมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ว่าได้มาเที่ยวเล่นอีกครั้งหนึ่งที่
แล้วก็
SF นะคะ
นี่เพราะว่าเราตอนแรกก็ห่วง
ครับ
NamtanFilm เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้ว่าแบบน้องเล่นแบบคอนเสิร์ตเนาะก็กลัวจะเหนื่อยแต่
อืม
NamtanFilm บอกว่าอ๋อดูหนังเป็นการพักผ่อน
ใช่ค่ะ
เป็น
เราสองคนแบบนี้
เนาะ
ได้มาเที่ยวนะคะ ที่สำคัญนะคะ พี่มินวันนี้ป๊อปคอร์นอร่อยมาก
จริงเหรอรสอะไรรสชาติอะไร
พี่ วันนี้หนูกินในส่วนของ cheese and paprika ค่ะ แล้วก็เป็น sausage cheese sausage นะคะ
Sausage
คุณบอกเขาไปว่าคุณกินกันคนละกี่ชิ้น
วันนี้อร่อยกว่าปกติเหรอ
นี่พูดออกไป
หนูสองส่วนฟิล์มสามนี่ขนาดน้องบอกว่าอิ่มแล้วนะคะ
อันนี้คือกินข้าวกันก่อนขึ้น
ใช่
กินมาแล้วค่ะ
มาดูหนังด้วยนะ แต่ว่า
แต่ว่าเรามีอุดมคติว่าถ้าเราเจอของอร่อยเราสามารถกินได้อีกค่ะ
เออแต่ว่า
สองคน
sausage ของ SF อร่อย
อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
จริงใช่ไหม เออไม่รู้ใช้วิธีไหนย่างไหนปิ้ง
นี่เนาะเรายังไม่ได้รีวิวหนังเลยนะ
เออ อ่ะโอเค
แต่ NamtanFilm เพราะเราคุยกันแต่ของกิน
เออ
ยังไม่
โอเค
คะ
อ่ะงั้นมือ
ส่งเสียงได้นะคะ Please make some noise for NamtanFilm ค่ะ Thank you, thank you very much, thank you.
พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวพวกพี่คอยช่วย ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เริ่มครับ
หนูต้องบอกเขาด้วยลูกน้ำตาล หนูยังเดาะอย่างเดียว น้ำตาลสู้เขาก่อนลูก
ซ้าย
เราได้ยินแต่คำว่านี่นี่นี่จากฟิล์มอย่างเดียวเลยนะคะ
ข้างล่างเลยข้างล่างถูกไปเลยจ้ะไป อุ้ยค่ะ แล้วก็บนเลยจ้ะบน หมุนซ้ายซ้ายพี่แทนเล่นเลยพี่ ต้องวางมาเอาไว้ล่างล่างล่าง หมุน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 ขวาหมุนขวาถูกถูกถูกวางวาง ตรงกลางเลย ให้เหลือเหยียบซ้าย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 ถูกถูกวางวาง เออ ไหนอะ นั่นแหละนั่นวางขวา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 หมุน หมุนใช่ถูกถูกถูกเอาขึ้นไปขึ้นไปวาง ไม่ซ้ายซ้าย ซ้าย ไปขยับ อ่ะไป เต็มเลยจ้ะ นู่นนู่นนู่นวางวางถูกแล้วถูกแล้วไม่ต้องไปเลยขยับซ้ายซ้ายซ้ายวางวางวาง
ผ่านไป2 นาที
วาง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  สลับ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 ไม่หมุนหมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนซ้ายถูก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 วางเลยวาง
น้ำตาลลูกโป่งลูก
โอเคค่ะ ไม่เดี๋ยววาง
อุ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีก2 อันเองฟิล์มสู้เขาแล้วน้ำตาลสู้เขาแล้ว
น้ำตาลบอกว่า
ลูกโป่งลูกน้ำตาล
น้ำตาลบอกว่า พูดยากจับเลยแล้วกัน
น้ำตาลลูกโป่งลูกน้ำตาลลูกโป่งด้วยลูกลูกโป่งลูกโป่ง
อันเดียว อันเดียว ไปเลยไปเลย
ลูกโป่งโอเค
เอาไปตกปลาตกปลาต่อครับตกปลา
ลูกโป่งด้วยน้ำตาลลูกโป่งน้ำตาลไปไหนแล้วลูกแค่ลูกโป่งน้ำตาลอยู่นู่น
เอาต้องดอกลูกโป่งต่อเหรอ
ใช่ อดปวดแล้วอดปวดแล้วเร็วเอาสู้เขาเร็วสู้เขาสู้เขาสู้เขา อ่ะพี่มินให้แบบช่วยจับมือน้องได้แต่ว่าหนูเอาลูกโป่งไปด้วยได้ไหม สีแดงสีแดงแล้วสีแดงสีแดงลูก สี เองลูก โอเค สีเหลือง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 
ลงเลยลงเลย
สีเขียวสีเขียวสุดท้าย สีเขียวสุดท้าย เออใกล้แล้วค่ะ กินกินมันไม่กินเลยโอเคเก่งมากอันนี้ทำเองเหรอโอเค
เปิดตาได้ใช่ไหมเปิดตาได้ใช่ไหม
ยัง
ยังเหรอยังเหรอ
แต่ว่า น้ำตาลสามารถปล่อยลูกโป่งได้แล้วลูกอ่ะ
โอเค
แล้วหนูมานี่
มาด้านหน้าครับมาด้านหน้าหรือว่า
แล้วมาข้างหน้าหนูมาข้างหน้ามาข้างหน้าก่อนมาข้างหน้าก่อนโอเค
มาด้านหน้าดีกว่า โอเคไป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 
เดี๋ยวพี่มินช่วยจัดก่อนนะอ่ะโอเคพร้อม
โอเค
ไปนู่นนะลูก ไปหา
ไปประคองกันไป
ตัวพ่อ ไปหาตัวพ่อ
ตัวแรกครับ
โอเค
โอเคเอาตัวที่สอง
นี่พี่น้ำตาลพาไปพี่น้ำตาลพาไป โอเค ถูกไหมลูกสุดท้ายเฮ้ยตัวยังทันอยู่นะเนี่ย
อยากให้ฟิล์มเปิดตาแล้วมาดูเวลาที่เหลือ หันดูเวลาที่เหลือ ใช้ไปทั้งสิ้น4 นาที 59 วินาทีปรบมือครับ โอ้ คือเกมที่ยากสุดคือเกมไหนน้ำตาล
โอเค ที่มีลูกโป่งดอก
ทุกเกมเมื่อกี้ตอนบอกว่าน้ำตาลปล่อยลูกโป่งได้เลยคือแบบว่า เอาไปไกล
โหพี่มินนี่คือแบบ โอ้สู้เขาสู้เขา
กูสู้เขา
สู้เขา
กูนี่ feel เหมือนแบบว่าเข้าคลาสวิจิตรศิลป์นะ
ตายแล้วพี่แบบเขาบอกว่า
โอเค พี่กุ๊กมั่นใจแล้วแหละพี่มินว่าได้แล้วนะ
เขาบอก
โอเคไหม
มาใกล้หนูหนูกลัว She said don't
จริงเพราะว่าตอนน้ำตาลที่มาใกล้ๆอ่ะพี่มินสังเกตว่ามี่ขยับมาอยู่ชิดพี่มินมากเลยภาพยนตร์เรื่องอะไร
โปสเตอร์หนังเรื่องอะไรครับ
สองพยางค์เหรอ
ไม่ใช่
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
อันนี้เป็นแบบโปสเตอร์เลย
มันมี
สามพยางค์
อันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยในหนังด้วย
นาคีสอง
แล้วเป็นไปตามที่น้ำตาลคาดเลยใช่ ฟิล์มจะตอบว่า
หนูว่าแล้วมันต้องเป็นนาคี
นาคีมีสองตัวนี้ด้วย
บิมได้ยินคำใบ้
Many of Legs คุณกายวรนาถเหรอ
เออ
อ๋อคือว่าฟิล์มอ่ะตั้งใจฟังพี่น้ำตาลไงแล้วพอพี่น้ำตาลไปเขาเลยอ่ะงั้น
มี snake มันมี snake อันนี้ตัวอะไรคะ
ฟิล์มจะตอบว่า ซูโทเปีย
ซูโทเปีย
ได้ไหม
ซูโทเปียถูกไหมคะพี่มิน
อ่ะ
เอมี่ถูกไหมซูโทเปียเราว่าอะไรคะ โอ้สกี
ฮะ
ไม่เอาให้ฟิล์มดูรูปก่อนดีกว่า
โอเค
ขอดูรูปที่เป็นรูปเฉลยค่ะแต่ว่า
ขอโปสเตอร์หน่อยครับ ซูโทเปีย
ที่ทุกคน
เป็นคำตอบที่
ตอบ
ถูกต้อง
แต่ตั้งแต่เขาวาดพี่รู้เลยว่าเฟียตอบว่านาคี
ตั้งแต่ที่น้ำตาลเห็นแบบรูปแบบคุณมี่อ่ะน้ำตาลเดินมาเลย น้ำตาลคิดว่าฟิล์มจะตอบอีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> อย่างนี้เลย
ซึ่งฟิล์มตอบเป็นนาคีด้วยอ่ะ
เขา รู้ใจกันจริงแต่ว่าทั้งสองคนว่าเก่งมากนะคะ
เย้
เย
เก่ง้
ปรบมือครับเก่งมาก
ยากยากยากมาก
ถือว่าเก่งนะก๊อปปี้กันมาแบบเหมือนมากเลยนะ
จริงจริง
โอเค
เรื่องพี่นี่เป็นอะไรเนี่ย
คุณก็เก่งที่คุณรู้ว่าฟิล์มจะพูดว่าอะไร
พี่เรื่องหนูไม่ใช่มาเป็นแบบว่า The End Game อย่างเงี้ย
อ่ะแต่รอบนี้เราจะสลับฝั่งกันบ้างแม่จะได้เห็นบ้างเพราะฉะนั้นที่น้ำตาลจะอยู่ด้านนี้ลูก
อ่ะ น้ำตาลมาฝั่งนี้ครับ
อ๋ออยู่ด้านนี้เหรอคะ
ใช่
โอเคตอนนี้น้ำตาล
คนไทยหมดเลยเหรอคะ
คนไทยหมดเลยคนไทยหมดเลย
เอ้า
ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าใครจะเป็นคนที่เริ่มคนแรกจากการเป่ายิงฉุบอ่ะ
ไม่แป๊บนึงก็มาเยอะดีคนไทยทำไมวันนี้เงียบล่ะ
ไม่ ใจคอพี่จะไม่ให้เขาพักเสียงเลย จริงไม่ให้เขาพักเสียงเลย
เก่งเก่งเก่ง ช่วยหน่อยละกันนะ
น้ำตาล
ค่ะ
Where is my 老婆
And where is my เหล่ากง And where is my เป่าเปา
คิสอีกแล้ว
คิสอีกแล้วโหยูไม่เก็บไว้ดูใน girl room เลย
โอเค พี่เชอรี่ มั่นใจแล้วนะ
มีน้ำตาแบบมองเลยนะโอเค
น้ำตาล
มาแล้วเหรอคะ
ทุกคนมั่นใจ
มาละโอเค
มาเลยค่ะ
ตกใจ
พี่ช่วยถ่ายทั้งโรงเลยอันเนี้ยอะ
อ่ะช่วยกันได้ทั้งโรงเลย
คือนี่ป่ะ เรื่องหนูบ้ารักทัชชูอะไรสักอย่างป่ะ
ไม่ใช่ หนังที่จะเข้าปีนี้
เหรอ
ยังไม่เข้าอ่ะ มีหลายตัวเลยพี่ อ่ะน้องพิมช่วยละ มีหลายตัวเลย มาเป็นกองค่ะ เป็นกองทัพเลย
เรื่องอะไรนะ
มีคนตอบถูกแล้วน้ำตาล
เป็นกองทัพเลยพี่
เฮ้ยนี่แล้วนี่แล้ว
เสมอ เสมอ เสมอวะ อันเนี้ยเสมออยู่
ดูภาพอีกดูภาพอีก
อ่ะตอนแรกตอบ Tom and Jerry Oh my god
เสมออ่ะแล้วดูการส่งต่อของทีมที่น้ำตา
พี่แต่สเมิร์ฟแรกเหมือนนะคะ หลังๆก็เหมือนทอมแอนเจอรี่ค่ะ
เออ
นั่นถือว่าถูกต้องนะคะ เดี๋ยวแต่ทั้งสองทีมเดี๋ยวได้ถ่ายรูปทั้งสองทีมเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเชิญทีมฟิล์มก่อนเลยครับ เชิญเลยค่ะ
ทีมมาด้านหน้าเลยครับ
ทีม mentor ฟิล์มขอเรียนเชิญเลยค่ะ mentor ฟิล์ม
ไปครับด้านหน้าเลยครับ3 คนเลยครับ
ทันทุกกระแสจริงๆนะคะ
ฟิล์มมีรถนะคะทุกคน
ยังไม่มี อ่ะค่ะถ่ายรูปด้วยกันนะ
น้ำตาลไปไหน ถ่ายรูป
ได้ถ่ายด้วยกัน
บอกถ่าย
ต้องงงน้ำตาลไปไหนวะ โอเค
โอเค
นับให้นะครับ1 2 3
เอ๊ะ โอเค
โอเค
ทีมนาคีสองของเรานะคะ
ขอบคุณนะคะ Thank you very much
ค่ะ
ทอมแอนเจอรี่ซึ่งเป็น
ครับ
low cosplay ทีนึงนะคะ เอายากมากเลย
ทีมเสมอนะ
โอเค
โอเค
นับให้นะครับมาตรงกลางเลยฮะ
โอเค เรียบร้อยแล้วลูก ไปเลยครับ
โอเค1 2 3
สอง โอเค
เรียบร้อย
น่ารักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้สาวๆถ่ายรูปกับแฟนๆนะครับ
เดี๋ยวนะคนนี้ทีมน้ำตาลแต่มองหน้าฟิล์มอย่างเดียวเลยพี่ยังไงอะหนูเริ่มงงแล้วอะ
ไม่ค่ะก็มองทุกคนนั่นแหละ ใช่ รักทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยว
เชิญเลยลูกข้างหน้าถ่ายรูปกับแฟนๆกันสักช็อตหนึ่งนะ
ให้สาวๆถ่ายรูปกับแฟนๆนะครับ